ผมเชื่อว่า อดีตเป็นสิ่งที่เรากลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่วันนี้ เราสามารถสร้างอนาคตให้ดีกว่าเดิมได้ด้วยพลังของคุณเอง ในยุคที่ทุกอย่างเดินทางขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว ความหลงไหล แรงบันดาลใจเป็นตัวขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ แต่การวิ่งตามความฝันอย่างไร้ทิศทาง ก็อาจจะทำให้หลงทางและไม่ถึงจุดหมาย ผมเรียนรู้จากข้อผิดพลาดในอดีตจนถอดสมการความสำเร็จได้ว่า ถ้าเรามีสุขภาพที่ดี สิ่งที่ตามมาในชีวิตของเราก็จะดีขึ้นกว่าเดิมเช่นกัน ไม่น่าเชื่อ เมื่อมีสุขภาพที่ดีขึ้น ผลตอบแทนกลับเป็นเงิน เป็นรายได้ที่เข้ามาแบบไม่รู้ตัว เมื่อมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความมั่นคงทางการเงิน ได้ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่รัก และมีเวลาอยู่กับครอบครัว นี่แหละครับ ที่ผมเรียกว่า ความสำเร็จ แต่มากกว่าความสำเร็จของตัวผมเอง คือการส่งต่อความสำเร็จแก่ผู้อื่น ความภูมิใจของผม ก็คือผลลัพธ์ ของการได้ส่งต่อความสำเร็จในชีวิต และคุณมีพลังที่จะทำให้เกิดขึ้นจริง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่บ้านนะครับ ยังไงถ้าใครนะครับได้เห็นหน้าผมแล้วนะครับ เรากดไลค์นะครับให้หัวใจกันได้เลยนะครับ หรือกด love ก็ได้นะครับ ก็สวัสดีครับ ผมโค้ชซิงปรินจารุกุลวณิชนะครับ ก็ยังไงเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเราคุ้นชินไหมครับกับคำว่า new normal new normal คืออะไรครับ พฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างนะครับช่วงโควิดถูกไหมครับ เป็นพฤติกรรมใหม่ที่เกิดขึ้น ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับไอ้ new normal เนี่ยมันมีพฤติกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า อย่างเรามาดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเขาบอกว่าผู้บริโภคเนี่ยจะหันมาใช้เทคโนโลยีมากขึ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องของ work from home หรือหลาย ๆ บริษัทเนี่ยอาจจะมีการให้ทำงานที่บ้านมากขึ้นถูกไหมครับ นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่สองเนี่ยมีการซื้อสินค้าเนี่ยออนไลน์นะมากขึ้นนะครับเขาเรียกว่า lazy เนี่ย culture คือคนส่วนมากเนี่ยมักจะเริ่มอยากขี้เกียจละ ไม่อยากเคลื่อนตัวเยอะละนะครับ แล้วก็อาจจะแบบว่าเป็นการซื้อของผ่านออนไลน์มากขึ้น ขนาดบางคนนะครับที่อายุเยอะขึ้นนะครับเขาก็สาสั่งของออนไลน์มากขึ้นด้วยนะครับ พฤติกรรมถัดมาที่เป็น new normal ที่เขาบอกกันเลยนะครับ เรื่องที่สามเนี่ยเราจะใช้เงินอย่างมีเหตุผลมากขึ้น แต่ก่อนเวลาเราซื้ออะไรปุ๊บเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้คิดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยผมมองว่านะครับคนส่วนมากจะเริ่มแบบมีการออมมากขึ้น เริ่มมองว่าเราควรมีรายได้หลายทางมากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องที่ สี่ ที่เป็น new normal นะครับเขาเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาดมากขึ้น ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในคือบางทีเนี่ยเรามีใส่มาสก์ถูกไหมครับ มีใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็มีการล้างมือตลอดเวลา แล้วอีกอย่างหนึ่งเขายังดูแลสุขภาพเนี่ยภายในเพื่อให้ป่วยยากขึ้นด้วยนะครับ และพฤติกรรม New Normal ข้อที่ ห้า นะครับ คือเขามีการเน้นความเป็นส่วนตัวมากขึ้น เหมือนมีเวลาตัวเองอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับ เช่น ออกกำลังกายที่บ้าน ปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ นี่คือพฤติกรรม New Normal ใหม่ทั้ง ห้า อัน เราลองถามตัวเองนะครับว่าตั้งแต่มี New Normal เกิดขึ้นในช่วงยุคโควิดเนี่ย เรามีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่า เราไม่น่าเชื่อนะครับ ตัว New Normal เนี่ย ต่อไปเนี่ยมันจะกลายเป็น next normal เขาบอกว่ามันคือพฤติกรรมเนี่ยที่เป็นพฤติกรรมใหม่ แต่ต่อไปจะเป็นพฤติกรรมธรรมดาที่เราต้องปรับตัวนะครับ เราไม่น่าเชื่อเนี่ยตอนเรื่องของยุค New Normal แบบนี้นะครับ มันก็จะมีเรื่องอะไรครับ ประเภทธุรกิจเนี่ยที่เป็นเมกะเทรนด์หลังโควิดอะที่มาแรงนะครับในปีนี้ เรามาดูว่ามีเรื่องอะไรบ้างแล้วอยู่ในเทรนด์อยู่หรือเปล่านะครับ เรื่องแรกเลยนะครับเป็นธุรกิจเนี่ยประเภท ธุรกิจประเภทอาหารนะครับจะมาแรงมากในเรื่องเมกะเทรนด์นะครับหลังโควิดนะครับถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยแสดงว่าเรากำลังมาถูกทางมากๆนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยเป็นธุรกิจเนี่ยของเรื่องของการขนส่งนะครับถ้าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของขนส่งนะครับเนี่ยเราจะเข้าทางมากๆ เรื่องที่สามนะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ ถ้าใครยังไม่ได้ทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยเราอาจจะยังไม่อยู่ในเมกะเทรนด์นะครับของยุคนี้เลย แล้วก็เรื่องที่สี่เนี่ยเป็นธุรกิจเรื่องของสุขภาพ เพราะปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครนะครับไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเลย นี่คือเรื่องของสี่เมกะเทรนด์นะที่มาแรง ถ้าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับสี่เรื่องนี้ไม่มีทางที่เราจะมีผลกระทบเลยนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง แต่โดยส่วนตัวของ Legacy เองเนี่ยเรามีการเติบโตสวนกระแสมาก ๆ นะครับ คือเพราะอะไรครับ เรามีเรื่องของสาม High นะครับสาม High ก็คือเรื่องของ Quality ของสินค้านะครับ แล้วเราก็จะมีเรื่องของ Reborn นะครับ เรามีสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ และนอกจากนั้นเองอ่ะผลลัพธ์ของ Reborn เนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ แล้วเราก็มีสังคมของคนหุ่นดีทำให้เราโตสวนกระแสมากๆนะครับ ซึ่งการที่เราโตสวนกระแสได้เนี่ยเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานในการผลิตสินค้าอย่างสูงมากๆนะครับทำให้เราเนี่ยมีการซื้อซ้ำและการดูแลตัวเองที่มากขึ้น
และ แปด เดือนที่ผ่านมานะครับ เรามีการ break record นะครับ หก เดือนใน แปด เดือนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ปกติเลยนะครับ เพราะอะไรนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ มีคนเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะมากๆ แต่เราเนี่ยมีการ break record จาก แปด เดือน break record ถึง หก เดือนทีเดียว คือมีการทำลายสถิติถึง หก เดือน มีการโตอย่างต่อเนื่องในปีนี้เลยนะครับ
และในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่เดือนเนี่ยครับเรามีคนเนี่ยที่เป็น millionaire ใหม่ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าคนที่มีรายได้เนี่ยหลักล้านต่อเดือน เพิ่มขึ้นถึง สี่ รหัส ซึ่งถึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ถ้าธุรกิจโตไม่มีใครมีรายได้เลยนะครับ หรือไม่ได้อะไรได้รายได้เลยนะ อาจจะไม่ work นะครับ จะดีไหมครับวันนี้เราสุขภาพดีขึ้นเรามีรายได้ที่มากขึ้น เราต้องคิดอย่างนี้นะครับว่าหลายๆคนชอบถามผมว่าเฮ้ยถ้าเวลาวันนี้เราอยากลดน้ำหนัก เราคิดตามผมนะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดตามผมนะครับว่าเราจะนึกถึงอะไรบ้าง คนส่วนมากจะอยากถ้าเราวันนี้เรากำลังอยากลดน้ำหนัก เราจะคิดถึงเรื่องอะไร เราอยากทำอะไรบ้าง เชื่อไหมครับว่าเรื่องแรกๆที่คนนึกถึงเลยอ่ะเขาอ่ะอยากออกกำลังกาย ถ้าอยากลดน้ำหนักอยากออกกำลังกายเราว่าเราเป็นไหมเป็น นี่คือเรื่องที่คนส่วนมากคิดเลยนะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องอะไรครับ เรื่องของอาหารคลีน อยากลดน้ำหนักเราก็อยากกินคลีนสินะครับเนี่ยเราลองดูว่าเราเป็นพฤติกรรมแบบไหน เรื่องที่สามบางคนบอกเออไม่อยากกินอาหารคลีนนะ ไม่อยากออกกำลังกายนะ อยากกินอาหารเสริมเพื่อช่วยในการลดน้ำหนักหรือลดไขมัน หรือบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากกินอาหารเสริมนะ ไม่อยากกินอาหารคลีนนะ ไม่อยากออกกำลังกายนะ อยากเข้าสถาบันความงามหรืออยากมีความรู้ในการเลือกอาหารมากขึ้น จะดีไหมครับว่าวันนี้ Legacy นะครับเรามีเรื่องของ Reborn Ecosystem ให้ ถ้าทั้งหมดเนี้ยอยู่ในธุรกิจเรา เราสามารถเริ่มต้นที่ครบมาก ๆ ในทุกทางเราไม่ต้องเลือกดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งเรามี Ecosystem เนี่ยที่รองรับเรื่องแรกเลยนะครับ เรามี Reborn นะครับ ซึ่งเป็นสารอาหารนะครับที่สกัดพร้อมดื่มให้เรานะครับทำให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้น ลดไขมันได้ดีขึ้น แล้วมีผลพวงทำให้เราหุ่นดีขึ้นด้วย ไม่น่าเชื่อในโปรแกรม Reborn นะครับเรามีผลลัพธ์เนี่ยเป็นหมื่นๆคนเลยนะครับ เราลองไปดูใน ไอ จี Reborn Academy ได้นะครับ มีผลลัพธ์เยอะมากมาย และหลายๆคนถามว่าการที่เราเติบโตอย่างเงี้ยอะไรคือข้อดีของ Reborn บ้างนะครับ ยังไงเรามาลองพบกับ วี ที อาร์ กันนะครับ ว่า เจ็ด ศักยภาพของ Reborn คือเรื่องอะไรบ้าง มาชมใน วี ที อาร์ นี้กันได้เลยนะครับ
เจ็ดศักยภาพรีบอร์น ในยุคที่ทุกคนหันมาสนใจเรื่องสุขภาพ คงไม่มีใครไม่รู้จักผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพราะหนึ่งในสินค้าและบริการในตลาดสุขภาพที่เติบโต ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล ร้านสะดวกซื้อ หรือแม้แต่ร้านขายยา ก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวางขาย ยังไม่รวมช่องทางออนไลน์ ที่มีมากมายให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อ เพื่อให้ตรงกับความต้องการ หลายคนตัดสินใจซื้อด้วยคุณภาพ หลายคนตัดสินใจจากการโฆษณา บางคนเพื่อนแนะนำมา หรือบางคนเอาราคาเป็นตัวกำหนด ไม่ว่าเหตุผลอะไร คงปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่ผู้บริโภคทุกคนต้องการเหมือนกันคือผลลัพธ์และความปลอดภัย หลายปีที่ผ่านมา Reborn คือโปรแกรมโภชนาการที่มียอดธุรกิจเติบโตปีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างล้นหลาม เนื่องจากมีแนวคิดที่ให้ผู้บริโภคเข้าใจเรื่องโภชนาการที่ถูกต้อง และมุ่งหวังให้ทุกคนดูแลตัวเองเป็น รู้จักเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ห่างไกลจากโรคและมีรูปร่างที่ดี เจ็ดศักยภาพสิ่งที่ทำให้ Reborn ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ข้อแรกด้วยความเชื่อที่ว่าไม่มีประเทศใดในโลกที่สามารถผลิตวัตถุดิบคุณภาพได้ดีไปเสียทุกอย่าง ผลิตภัณฑ์ในโปรแกรม Reborn จึงใช้หลักการ outsource ในการรวบรวมวัตถุดิบ สารอาหาร สารสำคัญ จากผู้ผลิต บริษัท โรงงานที่มีความเป็นมืออาชีพทำให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพ มีนวัตกรรมที่ใช้แล้วผู้บริโภคเห็นผล ข้อที่สอง ด้วยหลักการ สาม ครบ สอง คลีน โปรแกรม Reborn ไม่แนะนำให้ผู้บริโภคอดอาหาร ทางตรงกันข้าม แนะนำให้ผู้บริโภครับประทานสารอาหารให้ครบถ้วน กลายเป็นหลัก สาม ครบ สอง คลีน เมื่อครบก็ลดเสี่ยงโรค ร่างกายได้โปรตีนสมบูรณ์พร้อมใช้ รักษาระดับน้ำตาลในเลือด วิตามิน แร่ธาตุ ผักห้าสี ครบตามที่ร่างกายต้องการ ข้อที่สาม ผู้ที่เข้าโปรแกรม Reborn จะมีคุณภาพการนอนที่ดี และขับถ่ายสะดวกจากสารอาหารที่ร่างกายได้รับ ข้อที่สี่ โปรแกรม Reborn สามารถลดเฉพาะไขมัน เพราะเมื่อร่างกายได้รับสารอาหารครบ ร่างกายยินยอมให้เอาไขมันออกมาใช้แบบธรรมชาติ เพิ่มสัดส่วนกล้ามเนื้อต่อไขมัน ทำให้ไม่กลับไปอ้วนอีก ข้อที่ห้า ผู้เข้าโปรแกรมจะประหยัดเวลาในการเตรียมอาหาร ไม่อดมื้อกินมื้อ สะอาด ไม่มีสารเคมี ไม่เสี่ยงที่จะเจอเชื้อโรค ข้อที่หก โปรแกรม Reborn มี brand ambassador ระดับโลกและระดับชาติที่น่าเชื่อถือ และข้อที่เจ็ด เมื่อผู้บริโภคที่เข้าโปรแกรมมีผลลัพธ์บวกความรู้ หลายคนสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์เป็นธุรกิจในการแนะนำคนรอบข้างได้ ซึ่งบริษัทให้การสนับสนุนครบทุกมิติในการสร้างธุรกิจ มีภาพรีวิว มีโปรโมชั่น มีการตลาดแบบดึงดูด มีกิจกรรมส่งเสริมการขาย โดยไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า และใช้เงินลงทุนจำนวนมาก ลงทุนหลักร้อยก็สามารถใช้ระบบปฏิบัติการหลักล้านได้ สิ่งนี้ทำให้โปรแกรม Reborn กลายเป็นธุรกิจที่มียอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง ห้า ปีซ้อน ตั้งแต่ปีแรก ปีที่สอง ปีที่สาม ปีที่สี่ ปีที่ห้า ในยุคที่หลายคนถามหาสุขภาพ ในยุคที่หลายครอบครัวถามหารายได้ โปรแกรม Reborn จึงเป็นคำตอบที่น่าสนใจ
ครับก็เมื่อกี้เราเพิ่งดูนะครับ วี ที อาร์ ของ เจ็ด ศักยภาพของ Reborn ไปแล้วนะครับ เป็นยังไงครับ ถ้าคุณดู เจ็ด ศักยภาพของ Reborn นะครับ คุณก็เป็นหนึ่งคนที่อยากเข้าร่วมโปรแกรมแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นนะครับ บริษัท Legacy เองนะครับ ก็มีการสนับสนุนนะครับโดยเรามีการมี brand ambassador นะครับ ระดับโลกเลยก็คือคุณโปเมนะครับเอเอลียาจุฑานุกาลด้วยนะครับ แล้วก็มีทีมไตรกีฬานะครับ เอ วี เอ ดี ด้วยนะครับ ก็คือเป็นทีมกีฬาเนี่ยระดับประเทศเลยนะครับ ซึ่งคุณต้องคิดอย่างนี้นะครับว่าถ้าคนระดับโลกระดับระดับประเทศเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์จริงนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือสุดๆเลยนะครับ และนอกจากนั้นเองเนี่ยในวงการศิลปินนักร้องนะครับพี่โป้โยคีเพย์บอยนะครับก็เข้าร่วมโปรแกรม Reborn เนี่ยทำให้สุขภาพปัจจุบันน่ะดีมากๆเลยนะครับ และนอกจากนั้นเองนะครับในวันนี้เนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กด love มากๆนะครับ เพราะอะไรครับ วันนี้นะครับเรามีแขกรับ